بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติ <coughs> ความเมตตาความจำเริญนะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องนะเราเองจะได้มาพูดคุยกันต่อนะครับในเนื้อหาสาระของความอดทนนะครับเราเองนี่ได้พูดคุยกันไป2ประเด็นหลักๆนะครับนั่นก็คือการอดทนต่อการเชื่อฟังอัลลอฮ์นะการอดทนต่อการ ละเว้นนะครับในสิ่งที่เป็นเรื่องต้องห้ามนะครับ และประเภทที่3นั่นก็คือการอดทนต่อการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและส่วนหนึ่งของประเภทที่3เนี่ยพี่น้องนะนั่นก็คืออัสซับรุอะลันอาซาฟิดดะอวะอิลัลลอฮ์การอดทนต่ออันตรายต่างๆที่เกิดขึ้นนะในการทำงานดะวะห์เรียกร้องเชิญชวนผู้คนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างที่ผมนั้นได้หยิบยกไปพี่น้อง ผู้คนในอดีตนะครับเหล่าบรรดาอัมบิยะห์ทั้งหลายท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตลอดจนเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เหล่าบรรดาซะละฟุสซอและห์เหล่าบรรดาปวงปราชญ์ทั้งหลายในอดีตเนี่ยพี่น้อง เวลาพวกเขาเหล่านั้นนะครับเรียกร้องเชิญชวนผู้คนให้รู้จักกับอัลลอฮ์เรียกร้องเชิญชวนผู้คนให้ละทิ้งชีริกนะเรียกร้องเชิญชวนผู้คนให้ละทิ้งอุตริกรรม พวกเขาเหล่านั้นพบเจอกับบททดสอบต่างๆนานาและพวกเขาเหล่านั้นก็อดทนพี่น้อง ถ้าไม่อดทนเนี่ยนะครับการทำงานศาสนาเนี่ยมาไม่ถึงเราถ้าไม่อดทนพี่น้องนะอันอิสลามเนี่ยมาไม่ถึงเราอย่างแน่นอนนะครับ ในวันอาราฟะห์เนี่ยพี่น้องนะในปีฮิจเราะห์ศักราชที่10นะครับในขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขึ้นคุตบะห์ณอาราฟะห์เนี่ยพี่น้องปรากฏว่าอายะห์หนึ่งลงมานะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลเยามะอักมันตุละกุมดีนะกุมวันนี้เรานั้นได้ทำให้ศาสนาเนี่ยนะเป็นที่สมบูรณ์แก่พวกเจ้าแล้ววะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีและทำให้ความโปรดปรานของเราเนี่ยนะเป็นที่คบครันแก่พวกเจ้าแล้ววะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนะและเรานั้นก็พอใจให้อิสลามเนี่ยเป็นศาสนาของ พวกเจ้า <coughs> หลังจากอายะนี้ลงมาเนี่ยพี่น้องนะครับ ซอฮาบะห์ส่วนใหญ่เนี่ยนะดีใจพี่น้อง เพราะอะไรนะครับเพราะสิ่งที่ต่อสู้มากับท่านนบี สิ่งที่ทำกันมา23ปีเนี่ยนะครับ บัดนี้เนี่ยมันเห็นผลแล้วอันอิสลามสมบูรณ์แล้วนะเราบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยดีใจแต่ซอฮาบะห์บางท่านร้องไห้เพราะรู้ดีว่าหลังจากนี้เนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใกล้ที่จะจากไป นะครับนี่พี่น้อง เห็นไหมครับนะว่า ทุกคนพี่น้องที่ทำหน้าที่ในการเรียกร้องเชิญชวนผู้คนสู่อัลลอฮ์เนี่ยนะครับ จะต้องพบเจอกับบททดสอบอย่างแน่นอนนะครับ พี่น้องครับ และที่ต้องอดทนเนี่ยนะเพราะอะไรนะครับ เพราะแท้จริงเนี่ยนะ ผู้คนบางส่วนเนี่ยพี่น้อง พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยนะปรารถนาแหละที่จะทำความดี แต่พอมีอะไรต่างๆนี่มาทดสอบจิตใจนะทำความดีแล้วมันเจอกับบททดสอบเจอกับคนด่าคนตราหน้าเนี่ยบางทีเนี่ยมันรู้สึกท้อ นะครับมันรู้สึกท้อจนกระทั่งเนี่ยนะเขาเนี่ยอาจจะเพ้อรำพันกับตนเองเนี่ยนะว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่หน้าที่สำหรับฉันนะไม่ใช่วาญิบสำหรับฉันในการที่ฉันนั้นจะทำตรงนี้จนกระทั่งในท้ายที่สุดเนี่ยพี่น้อง เขานั้นก็ละทิ้งนะครับในการ สอนไป เขาก็ละทิ้งในการดาวะห์เรียกร้องเชิญชวนผู้คนสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไป นะหรือแม้กระทั่งนะครับละทิ้งการขึ้นคุตบะห์พี่น้องที่มัสยิดนะเพราะว่าทำแล้วเนี่ยอัลลอฮ์มันมีแต่คนด่าคนว่านี่ถ้าเผยแพร่ซุนนะห์เนี่ยพี่น้องไม่ต้องกลัวนะครับ ละทิ้งการสั่งใช้กันในเรื่องราวของความดีห้ามปรามกันในเรื่องราวของความชั่วเพราะเขาเหล่านั้นเนี่ยพี่น้องไม่อดทน ต่อสิ่งที่มาประสบพบเจอ กับตัวของเขา และเชคซอเลห์ ฟาวซานบอกว่ายังไง วะอิซากุนตะมุคติอันอะลัยกะบิรรุญูอ อิลัลฮักวัสศอวาบ แต่ถ้าหากท่านเนี่ยนะเป็นคนผิดเนี่ยนะคือโดนเกลียดเพราะว่าทำผิดเนี่ยไม่ใช่โดนเกลียดเพราะว่าทำดีเนี่ยโดนเกลียดเพราะว่าทำผิดเนี่ยนะอะลัยกะบิรรุญูออิลัลฮักกิวัสศอวาบ จำเป็นต่อท่านนั้นที่ท่านนั้นจะต้องกลับไปสู่สิ่งที่มันเป็นสัจธรรมสิ่งที่มันเป็นความ ถูกต้อง วะอินกุนตะ อะลาฮัก ฟะอะลัยกะบิศศอบริวัลอิห์ติซาบนะครับแต่ถ้าหากท่านเนี่ยนะยืนหยัดยึดมั่นอยู่บนสัจธรรมอยู่แล้วเนี่ยนะครับเผยแพร่อะกีดะห์ที่ถูกต้องนะเผยแผ่ซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่แล้วแต่คนอื่นไม่พอใจเนี่ยนะครับก็จำเป็นที่ท่านนั้นจะต้องอดทนและมุ่งหวังในรางวัลการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และท่านเนี่ยนะจะต้องตระหนักเอาไว้นะครับว่าแท้จริงสิ่งที่ท่านนั้นกระทำเนี่ย จะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นที่เหล่าบรรดาอัมบียะห์เหล่านั้นได้รับการตอบแทนจาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พวกเขาเหล่านั้นได้ทำการอดทนต่อภัยอันตรายต่างๆนะได้ทำการมุมานะในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนกระทั่งในท้ายที่สุด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ ช่วยเหลือ พวกเขานะครับ ต่อมานะครับคำพูดหนึ่งนะครับของท่านอิหม่ามอัชชาฟิอีที่เชคมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบนะได้หยิบยกมาเนี่ยพี่น้องกอละชาฟิอีรอฮิมะฮุลลอฮ์นะท่านอิหม่ามอัชชาฟิอีนั้นได้กล่าวบอกว่าเลามาอันซะลัลลอฮุฮุจญะตันอะลาคัลกิฮิ อิลลาฮาซิฮิสซูเราะห์ หากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่ได้ประทาน หลักฐานใดเนี่ยนะ แก่บ่าวของพระองค์เลยเนี่ยนอกจากซูเราะห์นี้ซูเราะห์เดียวเนี่ยนะซูเราะห์นี้หมายถึงซูเราะห์ อัลอัสเนี่ยพี่น้องวัลอัสอินนัลอินซานะละฟีคุสอิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุสศอลิฮาตวะตะวาซอบิลฮักกิวะตะวาซอบิสซับรท่านอิหม่ามชาฟีบอกว่าถ้าหากสมมุตินะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ประทานอายะห์ใดอีกแล้วไม่ได้ประทานซูเราะห์ใดอีกแล้วมีแค่ซูเราะห์นี้ซูเราะห์เดียวเนี่ยนะครับละกะฟัตฮุม นะมันก็เป็นที่พอเพียงแก่พวกเขาแล้วคือหมายถึงว่าเนื้อหาสาระที่มันปรากฏอยู่ในซูเราะห์นี้เนี่ยพี่น้องนะมันครอบคลุมนะครับทุกเรื่องในหลักการของอันอิสลามนะครับ ท่านเชคซอเลห์ฟาวซานได้ทำการอธิบายนะบอกว่ากอลูฮุชชาฟิอีนะคำพูดของท่านอิหม่ามอัชชาฟิอีเนี่ยอิหม่ามชาฟิอีคือใครพี่น้องฮุวัลอิมามุมุฮัมมัดุบนิอิดรีสอัชชาฟิอีคือมุฮัมมัดนะคืออิหม่ามที่มีชื่อว่ามุฮัมมัดบินอิดรีสนะอัชชาฟิอีนะครับ ซึ่งคำว่าอัชชาฟิอีเนี่ยพี่น้องนะถูกพาดพิงไปยังปู่ลำดับที่4ที่มีชื่อว่าชาฟิยะ นะชาฟิยะเนี่ยนะครับก็คือ ถูกพาดพิงไปยังชาฟิยะเนี่ยนะที่เป็นชื่อปู่เนี่ยก็สรุปแล้วเนี่ยเป็นชาฟิอีนะเป็นยาที่เป็นยานิสบะห์นะครับถูกพาดพิงไปยังชาฟิยะนะครับวะฮุวะมินกุรอยชนะ อิหม่ามชาฟีอีเองเนี่ยนะเป็นส่วนหนึ่งจาก ตระกูลกุเรชนะครับมินบานีมุตตอลิบนะ แล้วก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับจากบานีมุตตอลิบนะครับ เสียชีวิตในปีฮิจเราะห์ศักราชที่ 204นะท่านอิหม่ามชาฟีอีเนี่ยเสียชีวิตในปีที่204นี่พี่น้อง เราเองเนี่ยนะครับบอกว่าฉันเนี่ยนะสังกัดมัซฮับชาฟีอีแต่เราเนี่ยแทบจะไม่รู้จักอะไรเลยนะครับเกี่ยวกับอิหม่ามอัชชาฟีอีนะอย่างน้อยเนี่ยวันนี้เนี่ยให้เรานั้นได้รู้ชื่อจริงนะของท่านรวมถึงนะครับปีที่ท่านนั้นเสียชีวิตนะชื่อจริงของท่านคืออัลอิมามุมุฮัมมัดบินอิดรีสอัชชาฟีอีนะมุฮัมมัดบินอิดรีสอัชชาฟีอีนะครับเสียชีวิตในปีที่204นะในปีฮิจเราะห์ที่204วะฮุวะอะฮัดุลอาอิมมะตินอัรบะนะครับ และอิหม่ามชาฟีอีเองเนี่ยนะก็คือหนึ่งจากอิหม่ามทั้งสี่ นะครับหนึ่งจากอิหม่าม ทั้งสี่นะครับ วะกอละฮาซิฮิลมะกอละและคำพูดนี้เนี่ยที่ท่านอิหม่ามชาฟีอีนั้นได้กล่าวเนี่ยลิอันนัลลอฮะบัยนะฟีฮาซิฮิสซูเราะห์ อัสบาบอัชชะกาวะฮ์ วะอัสบาบอัสสะอาดะห์นะครับเพราะแท้จริงเนี่ยนะที่บอกว่าเป็นที่พอเพียงแล้วเนี่ยเพราะแท้จริงในซูเราะห์นี้เนี่ยนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แจกแจง สาเหตุต่างๆที่จะให้มนุษย์เนี่ยพบเจอกับความทุกข์และสาเหตุต่างๆที่จะนำพามนุษย์นั้นไปสู่ความสุขนะมันพอแล้วพี่น้องนะครับถ้าหากอัลลอฮ์เนี่ยไม่ได้ประทานซูเราะห์อื่นมาเลยมีซูเราะห์นี้ซูเราะห์เดียวเนี่ยมันพอแล้วที่จะเป็นทางนำให้แก่ มนุษย์นะครับ ฟะอัสบาบุสซะอาดะห์นะในส่วนของ สาเหตุที่จะนำพาไปสู่ความสุขนะครับนั่นก็คือ อัยยัตตซิฟัลอินซานุบิฮาซิฮิ ซิฟาติอันอัรบะนะครับก็คือ มนุษย์เนี่ยนะสมควรที่จะนะครับประดับประดาไปด้วยคุณลักษณะทั้ง4ประการใครอยากมีความสุขพี่น้องต้องประดับประดาตนเองเนี่ยนะได้กับ4ประการดังต่อไปนี้นั่นก็คือ1อันอิลมุความรู้2วันอามันการปฏิบัติ3อัดดะวะห์การเผยแผ่4อัสซับรุอะลัลอาซาฟีซะบีลิลละห์การอดทนต่อพยานอันตรายในหนทางของ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ พี่น้องครับ ดังนั้นเองเนี่ยนะครับที่อิหม่ามอัชชาฟีอีบอกว่าเป็นที่พอเพียงแล้วเนี่ยนะหมายถึงว่ามนุษย์นี่นะน่าจะเข้าใจเป้าหมายของการมีชีวิตที่สุขนะหรือ ใครจะพาตนเองไปสู่ความทุกข์เนี่ยก็พอจะรู้แล้วว่าเหตุและผลเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยต้องการจะบอกแก่บ่าวของพระองค์เนี่ยนะว่าฉันเนี่ยนะต้องการที่จะแจกแจงแก่พวกเจ้านะซึ่งสาเหตุแห่งความสุขในซูเราะห์นี้เนี่ยซึ่งเป็นซูเราะห์อัลกอซีเราะห์อัลมุคตะซเราะห์นะเป็นซูเราะห์สั้นๆเป็นซูเราะห์รวบรัดเนี่ยนะ มีกี่อายะห์เองพี่น้องนะในซูเราะห์นี้เนี่ยนะครับ มีกี่อายะห์นะครับ มีอยู่3อายะห์ในกันพี่น้องวัลอัส1อายะห์อินนันอินซานะลาฟีคุส2อายะห์อิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุสศอลิฮัตวะตะวาซอบิลฮักกิวะตะวาซอบิสซับร3อายะห์เท่านั้นเองนะครับแต่เป็น3อายะห์ที่มีความสำคัญและมีความยิ่งใหญ่ต่อการใช้ชีวิตของผู้ศรัทธาเป็นอย่างมากนะครับ เชคฟาวซานบอกว่ายังไงต่อ กุรอานเนี่ยนะเนื้อหาสาระทั้งหมดเนี่ยนะครับรวมถึงซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะ ฮุมาตะฟาซีลุลิฮาซิฮิลมาซาอิลอัรบะนะครับ ทั้งสองอย่างนี้เนี่ยนะทั้งกุรอานและซุนนะห์ของท่านนบีเนี่ยนะครับมาทำการแจกแจงรายละเอียดถึง4ประเด็นที่เรานั้นได้พูดคุยกันไปแล้ว นะครับ ลากินนะฮาซิฮิสซูเราะห์ บัยนะต อัสบาบัสสะอาดะมุชมะละนะแต่ถ้าว่าซูเราะห์นี้เนี่ยซูเราะห์อัลอัสเองเนี่ยนะได้ทำการแจกแจงถึงสาเหตุแห่งความสุข อย่างรวบรัดนะอย่างภาพรวมนะครับ และนะเป็นการแสดงหลักฐานแก่สิ่งถูกสร้างทั้งหลาย นะครับ ว่าชีวิตของ มนุษย์เนี่ยนะจะมีความสุขได้เนี่ยต้องทำตามที่อัลลอฮ์นั้นได้บอกนะครับส่วนตัวบทหลักฐานอื่นๆทั้งอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น มาทำการอธิบายแจกแจงอย่างละเอียดถี่ถ้วน ถึง4ประเด็น ก่อนหน้านะครับ ดังนั้นเองเนี่ยนะท่านเชคซอเลห์ฟอซานบอกว่ายังไง บอกว่า สิ่งที่อิหม่ามชาฟีอีกล่าวเนี่ยว่าเป็นที่พอเพียงแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่า ไม่ต้องการซูเราะห์อื่นอีกแล้วนะครับไม่ใช่นะครับแต่พอเพียงในแง่ของการทำให้มนุษย์นั้นรู้ว่าสาเหตุแห่งความสุขคืออะไรและสาเหตุที่จะนำไปสู่ความทุกข์เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยนะเชคฟอซานบอกว่าฟะลาฮัจยามันกิยามะยะกูลนะมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าจะไม่มีใครเนี่ยนะ ที่จะกล่าวในวันกิยามะเนี่ยบอกว่าอานะลาอาลิฟอัสบาบัสซะอาดะฉันเนี่ยไม่รู้เลยนะว่า เหตุแห่งความสุขเนี่ยมันมีอะไรบ้างวะลาอาลิฟอัสบาบัชชากอวะแล้วฉันเองเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าเหตุแห่งความทุกข์ความยากลำบากเนี่ย มันมีอะไร วะฮุวะยักรออุฮาซิฮิสซูเราะห์อัลมุกตะศเราะห์ นะครับ ทั้งที่เขาเนี่ยนะได้อ่าน ซูเราะห์สั้นๆซูเราะห์นี้ นี่พี่น้อง นะครับ สิ่งที่อยากจะย้ำเตือนกันเนี่ยนะครับนั่นก็คืออะไร นั่นก็คือวันนี้เนี่ยอัลกุรอานไม่สามารถที่จะมาเป็นทางนำให้แก่ใครได้ หากเราอ่านกันอย่างเดียวนะครับโดยที่ปราศจากซึ่งความเข้าใจ ถามว่าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฮุดัลลิลมุตตะกีนนะอัลกุรอานเนี่ยเป็นทางนำแก่บรรดาผู้ที่ยำเกรงนะหรือบางอายะห์บอกว่ายังไงฮุดัลลินนาซีวะบัยยินาติมินัลฮุดาวัลฟุรกอนนะอัลกุรอานเนี่ยเป็นทางนำให้แก่มวลมนุษย์เนี่ยถามว่ามุตตะกีนกับมนุษย์เนี่ยพี่น้องจะเอาอัลกุรอานมาเป็นทางนำได้อย่างไรหากยังไม่เข้าใจอัลกุรอาน นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยพี่น้องนะ หาเวลานะครับในการทำความรู้จักและทำความเข้าใจกับดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะเราเองเนี่ยนะมีครูบาอาจารย์สอนอย่างมากมายพี่น้องทั้งสื่อออนไลน์สื่อวิทยุสื่อโทรทัศน์เนี่ยนะมีช่องทางให้เรานั้นได้เรียนรู้เนี่ยนะครับกันอย่างมากมาย นะวันนี้เนี่ยจะมาบอกว่านี่อาจารย์ฉันเนี่ยนะไม่มีหนทางในการที่จะเรียนรู้เลยเนี่ยไม่ได้พี่น้องนะเพราะหนทางในการที่จะเรียนรู้เนี่ยแม้กระทั่งในมือถือเนี่ยนะเราเองนะครับว่างๆนี่เปิดกุรอานแปลไทยพี่น้องหรือที่บ้านใครเนี่ยนะส่วนใหญ่นี่ก็จะมีกุรอานแปลไทยเนี่ยกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเองนะนี่คือเหตุนะครับที่จะทำให้เรานั้นได้รับทางนำจากอัลกุรอานนะครับซึ่งถือเป็นธรรมนูญสูงสุดของผู้ศรัทธานั่นเองนะครับก็เนื้อหาสาระในตอนนี้เนี่ยนะพี่น้องนะเดี๋ยวเราหยุดไว้เพียงแค่นี้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวเรานั้นจะได้พูดคุยกันต่อนะครับในตอนถัดไปนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน